เฒ่าถิ่มเบิดเห็ด มีแต่ดอกบักใหญ่ๆ ว้า เสียดาย เฒ่าถิ่มเบิดแล้ว มีไผมาเก็บ แม่นเบิดเอาโลด แถวนี้ อันนี้พอได้อยู่มั้งนี่ ดอกมันแหล่ซื่อ โอ้ หลายคักอีหลี คนบ้านนี้มันบ่กินกันบ่ อู้ ได้อยู่เด้ อีหลีเลยบ่ เป็นตาเอาอยู่บ่ เสียดายดอกบักใหญ่ พุ้นน่ะ อู้ จะแกงแซ่บขนาดนั้นเฒ่า หาเอาแต่ดอกอ่อนๆ พอ เต็มทีบอยู่พี่น้องเอ้ย อากาศดีบ่มื้อนี้ เนี่ย ก้อนน้ำแข็ง ก้อนบักใหญ่เลย สุดยอดเลย